เธอคิดว่าเธอกับฉัน ใครสวยกว่ากัน บอกความจริงมา ใครสวย บอกฉันมาว่าใครสวยที่สุด
อะไรจ๊ะ
บอกสิ ว่าใครสวยที่สุด เธอกับฉันใครสวยที่สุด บอกความจริงมา ระหว่างเธอกับฉัน ใครสวยที่สุด ใครสวยที่สุด
หนู เนี่ย หนูหนูชี้วัวยง หนูว่า
ใครสวยที่สุด
เขียนไงเขียนไงเขียนไงจ๊ะเขียนไงเขียนไง เขียนไงจ๊ะ เขียนไงคะฮะเป็นอะไร
ฉันกับเธอใครสวยกว่ากันจ๊ะ
เอ๊ะเขียนไง ตึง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  แก้มเล็กแก้มเล็กน่ารัก ยกเลย
อืม
ช็อกโกแลตจ้ะ
บอกมาซิว่าฉันกับเธอใครสวยกว่ากัน
เขียนไง เลือกเราไงจ๊ะเลือกเราไง
อืม
ไม่ ไม่เยอะกับฉันนะ
ใบหมอนใบหมอน
อุ้มไม่ได้หนักไปแล้ว
ร้อนจังเลย ร้อนใช่ไหม อากาศร้อนมาก ร้อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนที่สุด ใบหมอน ง่วงนอนไหมลูก
นอน นอน นอนแล้วเดี๋ยวตื่นเช้ามาให้ดูโทรศัพท์แป๊บนึง อืม นอนนอน
นอนนอนนอน นอนเร็วเอเอ เอเอใบหมอน เอเอใบหมอน
อะไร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  อืม
องุ่นรักใบหมอนไหมลูก
อืม
องุ่นรักใบหมอนค่ะ ใบหมอนขี้ดื้อ ใบหมอนขี้ดื้อ มานอนเป็นเพื่อนใบหมอนค่ะ มานอนเป็นเพื่อนใบหมอนค่ะ อืมสิรับแล้ว ใบหมอน ใบหมอนค่ะ ง่วงนอนเหรอคะ ใบหมอนง่วงนอนเหรอคะ จุ๊บใบหมอนหน่อยแล้วจุ๊บใบหมอนหน่อย ไหนไหนจุ๊บไม่เห็น อืมใบหมอนง่วงนอนแล้ว ใบหมอนง่วงนอนแล้วตุ้ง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  นี่สงสัยจะง่วง ใบหมอนง่วงนอน เออหลับสนิท มันกระไร ไปไปหมอนนะ
อะไรนี้อะไรนี้ อะไรนี้